สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับJuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม คุณผู้ชมครับ นี่คือซีซั่น 11 คุณผู้ชม จุได้ทำการคิดค้นแผนใหม่เพื่อขึ้นมาดาวดำคุณผู้ชมครับ และเราก็ขึ้นมาแล้ว นั่นคือการทำแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งนั่นเอง เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาแผนกันหน่อยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม คือจุเนี่ยอยากจะบอกว่าจุเนี่ยเซตแผนเปิดหม่งมานะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้หม่งอะเด็มันกลายเป็นว่าแผนมันไปเล่นแบบทะลุช่องไปเล่นแบบยิงไกลอะไรประมาณนั้น แล้วก็เปิดหม่งมันได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หม่งโหดขนาดนั้นนะครับ ด้วยรูปร่างของกองหน้าจุนะครับ ก็ต้องขออนุญาตแนะนำแผนก่อนเป็น 4-2-2-2 นั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็หัวหน้าโค้ชที่จูใช้ก็จะเป็นนะยูเซบิโอ ดิฟานเชสโกแอนด์มอคคอรีนะครับ สำหรับทีมนะครับ นักเตะในกองหน้านะครับ ก็จะเน้นตัว 2 เท้าซะส่วนใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าเป็น meta อินเดียนะครับ ไม่ต้องถามว่า full team อะไร เอาเป็นว่าเรามารีวิวแผนให้ดูแล้วกัน รีวิวแผนให้ดูว่าแผนนี้แหละมันขึ้นดาวดำนะด้วยการเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งนะครับ ก็จะเล่นเป็นกองหน้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นปีกนะ ปีกเป็น LM RM 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใช้กลางรับ 2 ตัว แล้วก็ทางกองหลัง 4 ตัวก็เหมือนเดิมเลยปกตินะครับ เป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวา 2 ตัวเซนเตอร์แบ็ก2ตัวนั่นเอง ก็เป็นแผน 4-2-2-2 แบบปกตินั่นเองนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปจุจะแจกแท็คติกไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกัน ตอนนี้ขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งกันก่อนดีกว่าครับ มาย้อนครับ มาแล้วลูกนี้เฟิร์ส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 แล้วยิงคุณผู้ชม นี่คือกองหน้า2สยองขวัญมาเราทำไงก็ได้ให้ออกปีกนี่ไง เราวิ่งปีกอย่างเดียวคุณผู้ชม นี่คือแผนของเอวิ่งดีเอเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งแล้วก็เปิดมาลูกนี้เป็นไง นี่คือแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งแต่ก็ได้หม่งนิดหน่อย โอเค จังหวะนี้เราดักได้คุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ให้ออกปีก เพราะว่าปีกเรามันวิ่ง ปีกเรามันวิ่งคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ ให้ออกปีก ให้ออกปีก แล้วปีกเราเข้าแล้วก็ยิง นี่ไง เปิดหม่งที่ไม่ได้หม่ง มาครับ มาแล้วให้มาจังหวะนี้เข้ากลางมาเล็กน้อย ให้มาที่กลางอีกกลางอีกมากลางอีกกลางอีกแล้วกลางอีกแล้วทำไงทำไงแล้วนี่ดูดิมันมีช่องดิเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งน่ะ ดูดิมันคือแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้เปิดหม่งอ่ะ มาครับ มาครับสวยครับพี่ชาย สวยครับพี่ชายแล้วเราจะการเด้นไงทำไงก็ได้ให้เราออกปีกออกปีกไม่สนยังไงก็ต้องวิ่งออกปีกคุณผู้ชมอย่าทำอย่างอื่นอย่าทำอย่างอื่นนอกจากออกปีกแล้วปาดมาแล้วยิงนี่ไงออกปีกปาดยิงแต่ไม่ได้เปิด สวย เราดักได้ลูกนี้แบบสวยๆคุณผู้ชมแล้วก็ออกปีกมาอีกแล้วคุณผู้ชมออกปีกออกน่องออกปีกออกน่องดูสิออกปีกออกน่องแล้วก็ปาดโอ้โหแล้วก็เปิดแต่ไม่ได้เปิดไม่ได้ปาดแต่ก็ได้ยิง สวย สวย ดีครับดักไว้ได้อีกแล้วทำไงก็ได้ให้เราออกปีกท่องเอาไว้ดูปีกซ้ายเราวิ่งอีกแล้วเห็นไหมปีกซ้ายวิ่งอีกแล้วคุณผู้ชมพอปีกซ้ายวิ่งปุ๊บเปิดมง นี่คือการเปิดมงที่สมบูรณ์แบบ และลูกนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรที่จุอยากจะนำเสนอเปิดมุมสี่หลอดเพื่อไปโขกเข้าประตูฮ่าฮ่า เข้าได้ไงวะ สวยครับ โอเคพอเราดักได้ปุ๊บมองหาปุ๊บวิ่งป้าไปทะลุช่องมาโบ๊ะบะประตู จะหลุดอ้าวแกไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ตัวว่างส่งก่อนส่งก่อนปุ๊บออกปีกออกปีกบอกแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่คุณผู้ชมดูสิปีกเติมปุ๊บยิงปั๊บซ้ำโป๊ะ ดักได้สวยครับคุณผู้ชมและจังหวะนี้ไม่สนแล้วผมส่องไกลคุณผู้ชม แผนนี้ก็ยิงไกลได้นะเนี่ยหาตัวยิงคมๆเอาได้ปะล่ะ สวย ดักไว้ได้คุณผู้ชมไป เราจะไปกันต่อการ์เด้นมาการ์เด้นออกปีกทำไงก็ได้ให้เราออกปีกออกปีกไม่ได้เราก็ยัดเข้ากลางยัดเข้ากลางแล้วเบียดแล้วยิงแล้วซ้ำนี่คือลูกซ้ำ สวยครับเราดักไว้ได้ดักไว้ได้แบบสวยๆสวยๆแล้วให้ออกปีกแล้วคุณผู้ชมออกปีกแล้ว ออกปีกแล้วคิดไม่ออก ดักบอลได้ปุ๊บออกปีกดักบอลได้ก็ออกปีกออกปีกเสร็จปุ๊บทำไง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 ไม่รู้ทำไงยังไม่รู้รอก่อนรอก่อนรอรอ รอมาเอาบอลสักทีรอเข้ากลางรอรอแล้วปั่นโอ้โหลูกนี้เรียกว่า perfect ได้ไหมครับเนี่ยคุณผู้ชม ลูกนี้เป็นสูตร4หลอดที่เราต้องทำและเราต้องยิงโอ้โห สูตร4หลอดที่เราต้องทำและเราต้องยิง มาครับเราเซตบอลกันขึ้นเนี่ยวิธีการเซตก็เซตอย่างเงี้ยแหละเซตไปเซตหย่อสูตรพอสี่หมอสองห่อดูเดดูเดสี่หมอสองห่อสูตรพอดูเดโอ้โหเรียบเด อะไรอ่ะ และลูกนี้คือจุดโทษที่เหนือชั้นที่สุดตั้งแต่เคยยิงมา <laughs> ยิงตรงกลางครับคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วลูกนี้เรายังได้อยู่ได้ปุ๊บก็กระชากออกปีกอีกแล้วก็เปิดดูดิ โอ้โห กระชากออกปีกเพื่อเปิดโหม่งครับคุณผู้ชม และลูกนี้คือสูตรสี่หลอดของเราคุณผู้ชมนี่แน่แกไม่รอดแน่สูตรสี่หลอดของเรา อุ้ย โอเค แล้วเราจะการเด้นไงคุณผู้ชมไอ้จู้จะการเด้นไงจังหวะนี้ยังไง ยังไงอะโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไงไปแล้วการกระเด้นการกระเด้นเข้ากลางออกปีกเข้ากลางออกปีกคุณผู้ชมแล้วเปิดลูกนี้มงคุณผู้ชมนี่คือเข้ากลางออกปีกแล้วเปิดมงครับ สวยครับ ไม่ฟาวด้วยจานบอกเข้ากลางออกปีกแล้วออกปีกอีกแล้วคุณผู้ชม ไอ้จูออกปีกแล้วเปิดแล้วมงโอ้โหเข้าไปได้ยังไงครับเนี่ย สวยการดักบอลแบบสวยๆเข้ากลางเข้ากลางเพื่ออะไรเข้ากลางเพื่อออกปีกแต่ว่าไม่มีปีก เราก็วิ่งตรงพอเราวิ่งตรงปุ๊บหลอกล่อแล้วเราก็ยิงคุณผู้ชมครับนี่คือความสวยงามในการต่อบอล ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผนขึ้นแรงดาวดำในซีซั่น 11 ของเราครับคุณผู้ชมชื่อว่าแผนเปิดหม่งที่ไม่ได้หม่งนะครับ ถ้าใครที่ดูไฮไลท์จนจบก็จะรู้ว่าวิธีการเล่นมันคือเข้ากลาง ออกปีก ออกปีกเข้ากลาง เข้ากลางออกปีก ปีกกระชากเปิดนี่ครับวิธีการเล่นมีอยู่แค่นี้ครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจะเป็นแผนริมเส้นที่บุกทะลุทะลวงนะครับซึ่งหลายอย่างที่ ทำมาเปิดหม่งแล้วมันหม่งไม่ได้ ตามที่ใจหวังก็เพราะว่ากองหน้าผมมันตัวเล็กนะครับแต่ว่าผมก็เน้นเอาไว้แทงเอาไว้ส่งทะลุช่องนะครับซึ่งกองหน้าเราจะวิ่งหาทำช่องได้ดีมากคุณผู้ชมครับนะ นักเตะนะครับที่ควรมีก็กองหน้าหม่งดีๆสักตัวมีความเร็วหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ ขอเป็นตัวที่โหม่งดีๆ มีความเร็ว 2 เท้าได้ก็ยิ่งดีนะครับ เช่นพวกเชฟเชงโก้ กุลลิต อานายอะไรพวกนั้นนะครับ จับยืนหน้าโดหล่ออะไรเงี้ยผมว่าก็แผนนี้น่าจะ work อยู่นะครับผม ส่วนปีกซ้ายปีกขวานะครับ จูแนะนำให้เป็นตัวที่เปิดบอลดีมากๆนะครับ แล้วก็เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่สำหรับการทำแผนเปิดบอลนะครับ นั่นก็คือโค้ช first touch กับ พัฒนาการเปิดบอลนั่นเองนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการเปิดบอลนะ ไม่ว่าเราจะ มีค่าการเปิดบอลนักเตะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรามีโค้ชตัวนี้ นะครับ ค่าการเปิดบอลก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ยังไงก็เปิดแม่นแน่นอน ขอแค่มีเพิ่มประสิทธิภาพการเปิดบอลนะครับผม ในส่วนของกลางรับ 2 ตัวจุมองว่าขอแค่ยิงไกลดีๆคุณผู้ชม ขอยิงไกลดีๆแค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการเบียดปะทะเนี่ยให้มองไว้เป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับ ขอเบียดชนดีรูปร่างใหญ่อ่ะยิงไกลดีๆอ่ะนะครับ อย่างผมก็เลือกเป็นกุลลิตกับบัลลักนะครับผม ส่วนปีกซ้ายปีกขวาที่สำคัญนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยคือขอเปิดบอลดีๆนะครับ เนี่ยขอมี Early Cross เนี่ยผมว่าสุดยอดละนะครับ แล้วก็ใครจะเอาโค้ดfirst touch กับโค้ดเปิดบอลที่จูแนะนำไปมาใส่ด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดได้ล็อกหัวล็อกเป้านะครับผม ในส่วนของเซนเตอร์แบ็กก็แล้วแต่ทีมเพื่อนๆชอบเลยบางคนทำ full team ก็มีเซนเตอร์แบ็กในใจอยู่ละนะครับ ในส่วนของแท็คติกทีมนะครับ จุก็เซตไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นเล่นเกมรับแบบสมดุล นะครับ เล่นแนวกว้างเป็น 4 นะครับ จูไม่อยากให้เขายืนกว้างมาก แล้วก็ไม่อยากให้เขายืนชิดกันมากนะครับ ผมเอาไว้สัก 4 สัก 5 เนี่ยกำลังดีนะครับ แต่จูเลือกไว้ 4 นะ แล้วก็เล่นแนวลึกผมจะไม่ให้กองหลังผมดันถอยหลังไปเยอะนะครับ มันจะเปิดโอกาสให้เขายิงไกลนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบ ผมไม่อยากให้เขายิงไกลนะฮะ ในส่วนของเกมบุกแน่นอนครับ เป็นแบบส่งไกลนะครับ เล่นแนวกว้างจุก็เอาไว้แค่ 6 พอนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของการเล่นในกรอบนะครับ ผมต้องการที่จะให้นักเตะไปกองอยู่ในกรอบเวลาเปิดบอลนะครับ ผมก็เอาไว้ประมาณ 8 นะครับ เตะมุม 2 ฟรีคิก 2 แล้วก็รูปแบบทีมแบบปกตินะครับ ในส่วนของแท็คติกนักเตะนะครับ จุก็ตั้งไว้ให้ 2 คนนี้ยืนรอข้างหน้านะครับ แล้วก็วิ่งเจาะทะลุกองหลังนะครับผมจะให้เขาเน้นเป็นแทงทะลุช่องนะ ผมจะไม่ใช้แบบหาช่องว่างนะครับ ผมว่ามันหาช่องว่างมันวิ่งวิ่งไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยให้มันเป็นเน้นแทงทะลุช่องเอาไว้แบบ มันมีจังหวะที่แบบ 2 ตัวเนี้ยมันวิ่งวิ่งตรงขึ้นไปอ่ะ แล้วพวกเนี้ยไม่ต้องวิ่งไปเปิดก็ได้วิ่งแทงช่องเอานะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของปีกซ้ายปีกขวาก็เซตไว้ประมาณนี้ให้ลงมาช่วยเกมรับนะครับ แล้วก็วิ่งทะลุกองหลังนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ เกมรับทั้ง2ตัวนะครับก็จะตั้งไว้เป็นดูแลพื้นที่ตรงกลางนะครับในส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็อยากให้มีการเติมเกมบุกไปนะครับถ้ามันมีพื้นที่เดี๋ยวเขาก็จะวิ่งหาพื้นที่เติมขึ้นไปเองนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้JuJiJaทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ